แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือน
ก่อนมาทำงานที่สปสช.พี่จี๊ดรับราชการอยู่ที่สำนักงานประกันสังคม ตำแหน่งสุดท้ายคือผู้อำนวยการศูนย์สารนิเทศสำนักงานประกันสังคม ก็คงทำหน้าที่เกี่ยวกับงานด้านประชาสัมพันธ์ ตอนแรกที่เข้ามาอยู่สปสช.พี่จี๊ดก็อยู่สำนักประชาสัมพันธ์ กับคุณหมอกิติศักดิ์ ตอนที่มาใหม่ๆก็สนุกมากเพราะว่าได้ทำงานใหม่ๆ แล้วก็ งานที่ชอบนะคะ การมาทำงานที่สปสช. ความประทับใจแรกเลยก็คือได้มาทำงานกับคนเก่ง แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเป็นคนดีด้วยนะคะ โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้พี่จี๊ดทำอยู่สำนักบริการประชาชนและคุ้มครองสิทธิ์ เพื่อนร่วมงานของพี่จี๊ดทุกคนเนี่ยเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนดีทำให้มีความประทับใจในสปสช.ค่ะ ถ้าพูดถึงอุปสรรคในการทำงานที่สปสช.คิดว่าไม่มีนะคะ ในส่วนของตัวเองแล้วคิดว่า มีสิ่งที่ยังไม่ได้ทำอยู่นะคะ คิดอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำ จริงๆแล้วมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะทำ แต่เป็นเพราะว่า ก็เป็นห่วงน้องๆนะคะ ที่เขามีภาระงานค่อนข้างเยอะ ก็เลยยังไม่ได้ ริเริ่มหลายๆอย่างที่อยากจะทำ เพราะว่าน้องๆเขาตอนนี้ภาระงานเยอะมาก แล้วก็ทุกคนก็เครียดกับงาน ถ้าจะมอบอะไรใหม่ๆไปเกรงว่าเขาจะรับไม่ไหวอะค่ะ
ใช่เพียงมองตากัน
ค่ะ ก็คงจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะ ที่ทำงานที่สปสช.นะคะ อยากบอกทุกคนว่า ให้ทุกคน ตั้งใจทำงาน รักงานที่ทำ แม้จะไม่ได้ทำงานที่รักนะคะ ก็ขอให้รักงานที่ทำ เพราะว่าถ้าเรารักงานที่ทำแล้วเนี่ย งานก็จะออกมาดี แล้วเราก็จะมีความสุข ไม่อยากให้เครียดกับการทำงานนะคะ แล้วก็ อยากให้ทุกคนภูมิใจกับองค์กรของเรา สปสช.แม้ว่าระหว่างทางอาจจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ อยากให้ตั้งใจทำงานค่ะ ถึงแม้พี่จี๊ดจะเกษียณไปนะคะ ก็คิดว่าถ้าเผื่อน้องๆหรือสปสช.มีอะไรให้พี่จี๊ดรับใช้ก็ยินดีค่ะ พร้อมเสมอสำหรับสปสช.ค่ะ
ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป